Bye.
ดีเจอ้อมค่ะ แม่เพลงก็เอ็นดูนะ พี่กวงเป็นไงเพลงนี้
น่ารักดีครับ
น่ารักก็ได้จังหวะโยกหงโยกหัวนะปรากฏกวงหมายถึง เอ่อ บี เอ็น เค ใช่ไหม
ไม่ ๆ ริบบอนนี่แหละ น้องแบม น้องแบม
<laughs> น้องแบมนะคะน่าเอ็นดูเราเริ่มต้นตั้งแต่อันดับที่สิบสี่ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขต่อกันที่ไอไม่โอเก่งแต่เรื่องคนอื่นนะคะคนเหงาที่ไม่เคยเหงาคิมิวะเมโลดี้นะคะแล้วก็ริบบอนสี่โมงเย็นกับอีกสามสิบนาทีเราคุยกับกวงแล้วเราก็มองกันไปว่า ข้างนอกนั่นฝนตก หรือว่าฝุ่น หรืออะไรแต่ไม่ใช่หมอกนะไม่ใช่หมอกจางๆและฟันปะไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
น่าจะเป็นฝุ่นผสมกันกับบางที่ที่มีฝนตกไกลๆแล้วเรามองจากระยะแบบนี้
ครับ
ก็เป็นไปได้นะคะคุยกันสารพงสารพัดอ้อมยังไม่ได้อัปเดตกับคุณผู้ฟังและคุณกวงเลยนะคะว่า เอ่อคุณผู้ฟังถ้ามีกาต้มน้ำอ่ะ แล้วเป็นแบบปกติที่มันต้มแบบต้มเร็วๆอ่ะ
อือฮึ
ที่อ้อมเคยบอกว่าฝาปิดมันเจ๊งอ่ะ
อืม
แล้วเราต้องเติมน้ำทางพวยกา
ครับ
จริงๆนะเวลาฝาปิดเจ๊งแล้วเปิดไม่ได้อ่ะดีกว่าเวลาฝาเปิดได้แล้วปิดไม่ได้เยอะเลย
อืม
วันนี้อยู่ฝามันก็เปิดต้มไม่ได้แล้วก็ต้องซื้อใหม่เดี๋ยวนี้เวลาจะซื้อของต้องคิดนะ
อืม
เงินมันเดิมมันก็หายากอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันหายากยิ่งกว่าซื้ออะไรคิดนิดนึงถามตัวเองว่ามันจำเป็น
ใช่ ใช่
หรือมันเป็นแค่ความอยากเพราะคุณผู้ฟังจะไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างปรากฏรุ่นน้องอ้อมอ่ะไอ้ตาน่ะ
อืม
กวงรู้เรื่องไหม คุณผู้ฟังมันโดนแฮ็กบัตรเครดิตพร้อมกันสามใบ
อ้าวเหรอ โอ้โฮ
เจ็บปวดเพราะฉะนั้นนะอ้อมว่าตอนนี้ใครที่มีบัญชีบัตรเครดิตที่ผูกกับ เอส เอ็ม เอส อ่ะ จะค่อนข้างสบาย
อืม
แล้วคือผูกขั้นต่ำไปเลยอ่ะ
อืม
จะรูดเท่าไหร่แล้วมันก็ต้องออกมา
ต้องแจ้งใช่ไหม?
ใช่บางคนบอกว่าให้แจ้งที่ขั้นต่ำหนึ่งพัน
อืม
บางคนสองพันคือแล้วแต่เราแจ้งระบุได้ถูกไหม
อืม ครับ
แต่ถ้าเราแจ้งว่า
ทุกยอดเลยอืม
ทุกทุกอักทุกเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกทุกการ
ทุกครั้งที่มีการรูดหรือว่าการใช้จ่ายก็ให้แจ้ง
เออ ทุกทุกที่มีธุรกรรม
อืม
ขอให้แจ้งหน่อย
ครับ
เพราะอะไรสิ่งที่เกิดขึ้น มันบอกว่าธนาคารแจ้งมา
อือฮึ
ก็คือขึ้นเป็น เอส เอ็ม เอส รูดแค่เหรียญเดียวนะ
อืม
แค่เหรียญเดียว แต่รูดแล้วยกเลิกรูดแล้วยกเลิก พอมันเห็นอันนี้ปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ยมันแปลก ทำไมมีแจ้งมาว่ารูดหนึ่งเหรียญแล้วยกเลิกแทบจะทันทีแล้วอีกปั๊บหนึ่งก็รูดอีกหนึ่งเหรียญแล้วก็ยกเลิกในทันที
เหมือนเทสอะเหรอ?
ไม่รู้
อืม
ก็เลยโทรไปที่ call center อายัดไปหนึ่งใบตกกลางคืนโดนอีกยี่ห้อหนึ่งอีกหนึ่งใบ
อืม
อีกสองวันอีกยี่ห้อหนึ่งอีกหนึ่งใบอ่ะ
อื้อฮือ Popular
คือแบบโหยมันน่ากลัวนะ
น่ากลัวครับ
เพราะว่าเวลาที่เราซื้อของหรือว่าผูกกับอะไรไว้อะแล้วเป็นแบบอัตโนมัติอะค่ะ
อืม
คือมันง่ายใช่มันทำให้เราไม่ต้องถอยเข้าถอยออก
ใช่ๆ
แต่บางทีการที่ยอมใส่ทุกครั้งอะมันอาจจะพอช่วยไหมกวงไม่ควรให้ข้อมูลตกค้างปะ
ก็น่า
หรือมันก็แฮกของเราไปได้อยู่ดีปะ
มันก็ได้อยู่ดีอะครับ ผมมองว่า
เพราะอะไรรู้ป่ะคุณผู้ฟังมันเคยเจอกรณีแบบนี้นะสมมุติเราอยู่บ้านเนี่ย
อือฮึ
เราไม่ได้ใช้เลยนะ
อืม
แล้วแล้วเรากำลังมีมีมีความรู้สึกว่าเราถูกใช้อยู่ใช่ไหม
อืม
เราโทรไปคุยกับแบงก์อยู่เนี่ย
อืม
ในสายเลยนะว่าเราจะแจ้งว่าเรามีปัญหาเรื่องเนี้ย
อืม
ในขณะที่เราแจ้งเนี่ยมันเด้งขึ้นมาว่าเรารูดอยู่ที่นู่น
อืม
รูดตรงไหนเราคุยกับแบงก์อยู่เนี่ย
อืม
อันนี้มันต้องระวังเพราะฉะนั้นลองสำรวจนะคะก็ใครที่ไม่ได้ผูกบัตรของตัวเองไว้กับ เอส เอ็ม เอส ก็ลองดู มันคุ้มค่านะอ้อมว่าแล้วก็อย่าเป็นการหักเงินอัตโนมัติจริงๆแล้วควรจะมีการตรวจสลิป ทุกครั้งน่าน่าจะช่วยเหมือนดิฉันที่พูดเนี่ยทำเป็นรอบคอบล่าสุดไม่เคยรู้ตัวเลยว่าจ่ายค่าบัตรเครดิต ปีหนึ่งเจ็ดพันเก้า โดนค่าแวตอีกกลายเป็นแปดพันกว่าน้ำตาจิไหลไม่มีเวฟค่ะไม่ต้องบอกว่าพี่ครับมันเวฟได้บางบัตรไม่ให้เวฟและนี่ไม่เคยรู้
ของผมสามร้อยก็โกรธแล้วนะ <laughs> คุณเจ็ดพันเก้า
นี่โดนไปแปดพันกว่าน้ำตาจะไหลยกเลิกดีกว่าจ้ะแม่คือแบบอะไรวะอะนึกออกปะคือพอบอกใครมีแต่คนบอกว่า บ้าก็มีแต่เวฟได้
ใช่
สามพันสามพันเขาก็แบบไม่มีใครเข้าใจแล้ว นี่ไม่เคยรู้ไง ไม่เคยรู้ ดูทุกเดือนเว้นเดือนที่มันอันเนี้ยแปลกปะบางคนมันก็ดวงมันจะโดนจริงมันก็คือไม่อย่างนี้ก็ยังเรียกว่าไม่ไม่ไม่รอบคอบพอถ้าดูต้องดูทุกเดือน อย่าไปดูเดือนเว้นเดือนหรือดูข้ามเดือนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของธุรกรรมการเงินค่ะคุณผู้ฟัง เขาบอกว่าบางทีคนที่โกงเราเนี่ย เขาไม่ได้โกงทีละเยอะๆนะเขาจะใช้วิธีเก็บกันคนละนิด
อืม
เก็บคนละหน่อยแต่เขาหลายๆคนพร้อมกันเขาได้ทีเยอะเหมือนคนที่บอกว่าเวลาทำงานพวกเมื่อก่อนอะทำงานแบงก์หรือทำงานพวกเป็นแคชเชียร์
หลายๆคนหน่อยอืม
อ้อมไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่งในนั้นนะคะมันมันมันอาจจะเป็นแบบบางคนที่ทำไม่ได้หมายถึงเหมารวมอาชีพนะคะ เขาบอกว่าคนที่มีกลโกงบางคนอะ แค่รายคนอะเป็นแบบหนึ่งสตางค์หรือหนึ่งเซนเท่านั้นอะ แต่พอหักโกงแบบไปถึงว่าคิดโอเวอร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะ วันหนึ่งได้เท่าไหร่สมมติยี่สิบเหรียญนะ
อืม
สามสิบเหรียญ
อืม
แล้วเดือนหนึ่งมีกี่วัน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะโหไม่ธรรมดานะเพราะฉะนั้นนะคะเขาเอาของเราไปได้ เพราะเรามองไม่เห็นว่ามันน้อยแต่เราอะ มีโอกาสปกป้องไม่ให้เกิดแบบนั้นได้เพราะว่าน้อยๆแบบนี้ถ้าโดนไปเรื่อยๆอะมันก็เยอะวันหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อี เอฟ เอ็ม อารมณ์ดี ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ นี่ใช่เบอร์รินหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ที่นี่กรุงเทพค่ะ ไม่ใช่เบอร์ลินค่ะ
อ่ะถ้าเราจะพูดกันเรื่องของภาศึกเศษเพศศึกษาในช่วงหนึ่งของจันทแมนนะคะคุณผู้ฟังเราก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าโรคเริมนะคะถามว่าโรคเริมนั้นเป็นอย่างไรอะไรทำให้เกิดโรคนี้หลายๆคนมีความเข้าใจว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเรื่องของการที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆแล้วมีการติดกันหรือเปล่าทั้งหมดทั้งสิ้นปัญหาเกิดจากอะไรผิดปกติไหมสำหรับคนที่เป็นอย่างนี้เป็นแล้วรักษายังไงใดๆก็ตามสิ่งเหล่านี้นะคะคุณหมอเข้ามาบอกถึงสาเหตุประเภทและวิธีการรักษาค่ะลองติดตามได้นะคะย้อนหลังกันไปได้เลยนะคะกับ Gentleman นะคะกับ B เวียดนามลงทุนหุ้นที่เปี่ยมด้วยศักยภาพ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ ลงทุนง่ายผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพทุกวันจันทร์นะคะ เวลาตอนนี้เป็นเฉพาะกิจบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นค่ะ
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ
สนับสนุนโดยบีเวียดนาม โอกาสลงทุนหุ้นที่เปี่ยมด้วยศักยภาพ ลงทุนง่ายผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพ